ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ดิเรกฤทธิ์ยันไม่มีดิวศาลรัฐธรรมนูญเย้ยยอดนักกฎหมายก็ช่วยเศรษฐาไม่ได้ก็ตามกระแสข่าวที่ออกมานะครับคนของพรรคเพื่อไทยนะครับก็ออกมาบอกว่านะครับทางสวเองนะครับไปนะครับชี้นำศาลไปกดดันศาลไปการไปดิวกับศาลเพื่อจะล้มนะครับนายกที่ชื่อเศรษฐาซึ่งแน่นอนครับว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องคิดแบบนั้นพรรคเพื่อไทยก็ต้องออกมาบอกกับสังคมแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วสังคมจะเชื่อใครสังคมจะเชื่อไปทางไหนก็ต้องรอดูนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่านะครับคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบานนะครับมันมีคุณสมบัติที่เป็นข้อกังขาของประชาชนและประชาชนตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้แต่นายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินก็ยังพยายามที่จะแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน เป็นนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกให้ได้มันเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าวันนี้คุณเศรษฐาเองไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแต่ทำเพื่อพวกพ้องและผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามในเรื่องนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเมื่อมีประเด็นนี้ออกมานะครับทางสวดิเรกฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์และก็ออกมาพูดเสมอก็บอกว่านะครับดิเรกฤทธิ์เนี่ยยันไม่ได้มีดีลกับศาลรัฐธรรมนูญเย้ยยอดนักกฎหมายก็ช่วยเศรษฐาไม่ได้ดิเรกฤทธิ์ยันไม่มีดีลศาลรัฐธรรมนูญเย้ยยอดนักกฎหมายก็ช่วยเศรษฐาไม่ได้ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสว1ใน40คนที่ลงชื่อร้องเอาผิดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่ามีความผิดจริยธรรมร้ายแรงโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ามีประเด็นที่ควรจะพูดคุยให้กับประชาชนเข้าใจเนี่ยอยู่หลายจุดข้อที่1เนี่ยศาลและองค์กรตามรัฐธรรมนูญมีบุคลากรและระบบที่เป็นอิสระเป็นเสาหลักของบ้านเมืองก็ไม่ใช่ใครจะมาสั่งการใช้ไปต่อรองทางการเมืองหรือว่าดิวนะครับกับใครหรือฝ่ายใดได้นะครับก็บอกว่าทั้งศาลทั้งองค์กรเนี่ยไม่สามารถไปดิวได้อะไรได้อยู่แล้วนะครับ2กรณีที่เรื่อง40สวร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตรวจสอบความซื่อสัตย์สุจริตของนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีเป็นประเด็นหัวใจประชาธิปไตยก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับมันมีข้อกังขาซึ่งแน่นอนครับประชาชนและหลายๆคนตั้งคำถามเรื่องของคุณสมบัติของรัฐมนตรีที่ชื่อพิชิตชื่นบานแล้วนายกรัฐมนตรียังแต่งตั้งเข้าไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่ประชาชนให้ความสนใจในเรื่องนี้ 3 การต่อสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญของนายกรัฐมนตรีมีจุดที่เป็นจุดตายก็คือที่ข้อเท็จจริงการกระทำที่ผ่านมาแล้วใครก็ช่วยไม่ได้ยอดนักกฎหมายก็ช่วยไม่ได้ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าทางสวนะครับทั้งหมดเนี่ยก็มั่นใจ ว่านะครับการกระทำของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นการกระทำตามข้อเท็จจริง และก็มีความผิดและก็ความผิดสำเร็จไปแล้ว ซึ่งแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายคนไหนก็ไม่สามารถจะแก้ต่างมาได้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะประชาธิปไตยนะครับแบบไทยๆมันมีอะไรที่แปลกๆอยู่ และนะครับองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญมีนะครับคำวินิจฉัยหรือมีดุลยพินิจของแต่ละคนซึ่งให้นะครับศาลรัฐธรรมนูญให้อำนาจเอาไว้ ซึ่งแน่นอนครับมันจะไปทางไหนหรือไปทิศทางไหนก็คงจะต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ